ครับสวัสดีครับนะวันนี้มียาริสมานำเสนอครับนะโอ้โหนะสองขั้วเลยครับนะทั้ง สี่ ประตูแล้วก็ตัว ห้า ประตูครับตัวซีดานกับตัวแฮชแบ็กนะครับอีกคันหนึ่งครับนะคันนี้เลยครับนะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว High Cross ครับนะอ่าคันนี้เลขไมล์แปดหมื่นผมเคยรีวิวไปแล้วแหละครับนะแต่มีตัว New อีกตัวหนึ่งครับนะเป็นตัว New Altis Ativ นะครับนะ หนึ่งจุดสอง อ่าตัวเนี้ยเลขไมล์น้อยด้วยนะคันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ส่วนคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ครับนะราคาเท่ากันก็เลยมาเอารีวิวให้ได้ดูกันนะครับนะสวยๆทั้งสองคันใครอยากได้คันไหนลองติดต่อมาดูนะครับนะก็เป็นตัวไฮไลท์เราก็เป็นตัว New แหละเดี๋ยวผมพาดูครับส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วครับแมนน้อยเพชรยนต์คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับ วันนี้ก็มีตัว New มานำเสนอครับนะเป็นตัว New Ativ ครับนะเข้ามาใหม่แล้วเรียบร้อยครับนะก็สวยๆคันนี้เลยแล้วก็ตัวยาริสตัวแฮชแบ็กครับนั้น หนึ่งจุดสอง High Cross ครับนะชุดแต่งเป็นของ High Cross ของแท้เลยนะครับไม่ใช่ยาริส Cross นะเป็นยาริส High Cross ครับตัวนี้ไปทำตัวมาเป็นตัว Limited นะครับนะปี สองพันยี่สิบ ก็สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ล้อแม็กเป็นของตัว Cross แล้วเรียบร้อยนะคันนี้ผมรีวิวเต็มไปแล้วแหละแต่ผมจะมาเปรียบเทียบกันให้ดูว่า มันแตกต่างกันยังไงนะตัว ห้า ประตูกับตัว สี่ ประตูนะครับนะเดี๋ยวเรามาชมตัวนี้ก่อนเลยครับตัวนี้ก็เป็นตัวยาริสครับนะเป็นตัว Ativ ตัว New หนึ่งจุดสอง นะครับ อ่าสีสวยคันนี้เลยครับเปลี่ยนโฉมมาใหม่ทั้งหมดครับนะตัวนี้ก็ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน ประมาณนี้เลยปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน นะครับนะปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน นะครับนะก็สวยๆคันนี้ครับป้ายทะเบียน หนึ่งแปดแปดศูนย์ ครับป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยสันเหลี่ยมฝากระโปรงนี้ก็คมๆแบบนี้เลยครับด้านหน้าก็อัปเกรดเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยครับนะเป็นแบบนี้เลยไม่ใช่โปรเจคเตอร์นะครับเป็น แอล อี ดี พร้อมกับตัว Daytime แบบแบบ lining สวยๆกระจังด้านหน้าก็เปลี่ยนโฉมมาใหม่ทั้งหมดครับตัวรับลม Aerodynamic ครับนะก็สวยๆแบบนี้เลยทำมาคมๆแบบนี้สันเหลี่ยมฝากระโปรงคมๆแบบนี้เลยครับจุดลักยิ้มแทบไม่มีนะผมให้ดูก่อนนี่ครับแล้วก็ล้อแม็กอลลอยครับนะล้อแม็กของแท้จากโตโยต้าครับนะนี่เลยครับปัดเงาสีสุดทนแล้วเรียบร้อยครับตัวนี้ก็จะมาทดแทนในของส่วนของตัว Vios นะครับเป็นยางของดันลบแล้วเรียบร้อยครับนะสภาพของยางก็สีสวยแบบนี้เลยครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเอาไปใช้งานยาวๆแล้วก็ภายในซุ้มล้อผมให้ดูก่อนนี่ครับการแต้มสีจากโรงงานครับนะอยู่ครบอาจจะมีฝุ่นอาจจะมีอะไรนิดนึงนะครับแต่เดี๋ยวชงผมทำความสะอาดให้อยู่แล้วนะครับนะไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็สันเหลี่ยมจุดลักยิ้มจุดอะไรแทบไม่มีครับนะ นี่ครับ หนึ่งจุดสอง ครับนะอ่านะ Ativ ตัว New ครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ คันนี้ผ่อน เจ็ดพันห้าร้อย ฟรีดาวน์ได้นะครับนะยอดจัดบอกเลยว่าเหลือๆอยู่แล้วเพราะรถปี สองพันยี่สิบสาม ใช้มาใช้งานมาแค่ปีกว่าเองครับสำหรับตัวคันนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะครับนะใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นนะครับแตกต่างจากตัว Vios แล้วก็ช่วงนี้เขายาวกว่านะครับนะใครอยากได้คันนี้ ติดต่อมานะครับเบอร์โทรศัพท์กับไลน์อยู่ด้านล่างแล้วผมแนะนำให้โทรหาผมดีกว่านะครับ ผมขอเวลาแค่สิบนาทีในการพูดคุยนะมีการสารให้แล้วเรียบร้อยครับนะด้านบนครับเนี่ยมีครีบฉลามอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็สันเหลี่ยมรอบคันนะครับอ่าก่อนที่จะเข้าไปในตัวรถนะเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับนะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับตัวนั้นก็เป็นตัว High Cross ห้าประตูนะอ่าแต่ผมถ่ายไปแล้วแหละ วันนี้ผมจะไม่ถ่ายคันนี้ผมจะถ่ายคันนี้นะคันนี้ใครอยากดูไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะครับนะเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับมา ส่วนคันนี้ครับนะหนึ่ง แปดแปดศูนย์ครับนะป้ายทะเบียนสวยนะครับ สวยมากนะครับนะสวยมากกล้องหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับตัวเลนบอกเลยว่าใสๆนะครับนี่เลยนะครับ อ่าแล้วก็ด้านหลังเขามีถาดรองให้แล้วโอ้โหกว้างมาก กว้างกว่าเอาติสอีกอะนะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับมีถาดรองให้แล้วเรียบร้อยเป็นถาดแบบพับได้ อ่าเป็นถาดแบบพับได้นะนี่เลยนะ อืมของแท้นะครับเปิดมาด้านล่างดีกว่านะครับ นี่ครับนะเขาก็มีช่องใส่ของให้ครับนะมีช่องใส่ของให้ปกติเลยแล้วก็ด้านในครับอุปกรณ์ลากจูงอุปกรณ์ถอดล้อ ชุดแบบว่าเติมลมนะไฟฟ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกันครับนะตัวนี้จะไม่มีล้ออะไหล่นะครับเพราะว่าเป็นรถสมัยใหม่แล้วเขาจะไม่มีล้ออะไหล่แล้วก็ในส่วนของขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็หัวน็อตนี่คมกริบแน่นอน อ่าให้ดูก่อน นี่ครับนะ อ่าสวยๆอย่างนี้ครับสันเหลี่ยมก็คมๆนะคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับใครอยากได้ครับบอกเลยว่ายอดจัดเหลือๆนะโค้ชสลารี่ครับนะพนักงานนะพนักงานบริษัทครับแล้วก็ข้าราชการครับทำงานเกินปีมีเครดิตเกินปีครับเอกสารครบเดินมาหาผมรับรถภายในสองชั่วโมงคันนี้พร้อมขับออกจากบริษัทครับนะเป็นของคุณแล้วเรียบร้อยครับนะก็สวยๆอย่างนี้เลยส่วนใครอยากตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะ ผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับนะนี่เลยนะครับ ก็กว้างขวางแบบนี้ครับนะกว้างๆเลยนะสูงด้วยเขาได้สูงนะบอกเลยว่าเขาได้สูงแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะนี่เป็นเบาะผ้าแบบนี้ครับ ใครอยากได้เป็นเบาะหนังเดี๋ยวผมอัปเกรดให้โอเคไหมสำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมอัปเกรดให้เป็นเบาะหนังให้ฟรีนะฟรีของแถมนะจากแมนน้อยบอกเลยว่าจัดเต็มอยู่แล้วคันสำหรับคันนี้ครับอ่ามา แล้วก็กุญแจเขาเป็นแบบใหม่นะกุญแจเขาเป็นแบบใหม่สวยด้วยนะครับนะกุญแจเป็นแบบใหม่สวยด้วยนะเดี๋ยวผมให้ดูครับนะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามก้านแล้วสีสวยครับ ก้านที่สามมีช่องตรงกลางให้กุญแจเป็นแบบใหม่แล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัว ยาริส เอ ที ครับตัว New ในส่วนของคาน A ครับนะบานพับปนกับร่างครับนะไม่หักไม่งอ ไม่ต่อไม่เชื่อมครับ หัวน็อตนี่คมกริบอยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับออโต้ฝั่งคนขับ central lock กระจกพับข้างปรับไฟฟ้าไฟฟ้าแล้วเรียบร้อย ในส่วนของตรงนี้ครับนะพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้านครับนะตรงนี้จะเป็นเหมือนกับ สี่ ก้านนะแต่เขาเป็น สาม ก้านนะมีร่องตรงกลางให้เพื่อจับเวลาจับครับนะเวลาขับเลี้ยวครับนะจับได้สะดวกยิ่งขึ้นนะเวลาจับก็จับแบบนี้เลยนะครับนะเพื่อไม่ให้หลุดมือหลุดอะไรนะก็ออกแบบมาดี พร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับนะหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วตัวนี้เลยขออนุญาตซูมเข้าใจได้ชัดๆแบบนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ iPod ได้นะแอร์เป็นแบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยครับนะในส่วนของเกียร์ก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่แล้วก็มีจุดบอกว่าจุดแจ้งเตือนนะคาด belt ไม่คาด belt ครับแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอดิจิตอลครับนะบ่งบอกว่าฝากระโปรงด้านหน้าเปิดไหมนะครับแล้วก็ประตูด้านข้างเปิดอยู่ไหมนะครับเขาก็มีการแจ้งเตือนแบบนี้เลยนะครับนะก็สีสวย นะด้านบนสภาพหลังคานะก็แจ่มๆแบบนี้นะครับใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาได้นะไฟบอกเลยว่าสว่างมากนะ อ่าสว่างไสว <laughs> นะก็สีสวยนะครับนะก็สีสวย กระจกมีเฉพาะฝั่งคนขับนะครับ มา ตัว Light Emergency ครับนะก็อยู่นี่เลยนะใช้งานได้ปกติแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของแดชบอร์ดนะครับจุดรอยแดดเลียจุดวางพระจุดวางอุปกรณ์จับโทรศัพท์ไม่มีนะครับนะตรงนี้บอกเลยว่าเป็น soft touch นะครับนะเป็น soft touch ยาวๆให้ความหรูหรายิ่งขึ้นนะครับ ให้ความหรูหรายิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของด้านในอุปกรณ์คู่มือ book service มีให้ครบคันครับนะรถปียี่สิบสามครับเลขไมล์แค่ สองหมื่น นะเลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน ใครอยากได้คันนี้ติดต่อมาขออนุญาตเข้าตัวรถครับ push start อยู่ตรงนี้นะถ้าต้องเหยียบเบรกนะถ้าไม่เหยียบเหยียบเบรกให้ไฟสีเขียวขึ้นถึงจะกดได้ นี่โอ้โหนะสปอร์ตสุดๆเลยครับนะเลขไมล์แสดงที่ สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรไอตัวหน้าปัดมันไม่ได้ลายนะครับนะมันเป็นที่เขาเช็ดนะครับนะมันเป็นที่เขาเช็ดแล้วมันเป็นรอยเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ในส่วนนี้นะครับนะเป็นคราบน้ำไม่เฉยนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็ถือว่าชัดเจนครับนะชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับนะอ่า ทำอะไรได้มากนะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะอ่านะครับ ภาษาไทยดำเนินการนะครับนะนี่เลยสามารถเชื่อมต่อ iPod Bluetooth ครับ ยู เอส บี วิทยุได้นะก็เชื่อมต่อการรับโทรศัพท์การวางสายโทรศัพท์ได้นะแล้วก็มีปุ่มครับนะสำหรับฟังก์ชันสั่งการด้วยเสียงนะครับนะก็ไปสามารถไปดูคู่มือได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคแบบนี้เลยนะครับนะอ่าสีสวยแบบนี้ นะแจ่มนะ เบาะด้านหลังก็สวยด้วยนะกว้างด้วยนะครับเขาได้สูงนะ สูงมากนะครับนะสูงมากผมว่านั่งสบายสำหรับคนตัวสูงนั่งได้นะ แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งแล้วเรียบร้อยนะสำหรับตัวใหม่แล้วก็ตัวฟิล์มนี่เป็นของลามิน่า ฟิล์มนี้เป็นของลามิน่าของแท้ครับนะมาในขนาดฟิล์ม สี่สิบ นะกระจกของแท้จากโตโยต้าเหมือนกันนะครับชุดลำโพงนะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมไม่ขออนุญาตเปิดเสียงให้ดูนะเพราะว่าเดี๋ยวช่องผมติดลิขสิทธิ์ในส่วนนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ ครับมาในส่วนของฝากระโปรงครับนะนี่ก็เป็นเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์วครับนะเป็นเครื่องเบนซินเป็นเครื่อง วี วี ที ขีด ไอ อี นะครับนะก็มียันมหาอุดนิดหน่อยนะครับนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ในส่วนนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ครับนะเกินปีครึ่งผมเปลี่ยนให้ไม่จำเป็นต้องรอสองปีครับค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานผมเปลี่ยนให้เหมือนกันแล้วก็ซุ้มโช้คครับนะสีสวยถ้าเป็นตัวยาริสตัวเก่าเขาจะไม่มีตัวฝาปิด หัวน็อตของโช้คให้นะอันนี้ก็มีฝาปิดให้แล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็จุดเม็ดอาร์คอะไรอยู่ครบแล้วก็ในส่วนของ nameplate นะครับสามารถเอาไปตรวจสอบกับทางโตโยต้าได้นะว่ารถคันนี้เคยมีการกอไมล์เคยมีการอะไรหรือเปล่าครับนะสามารถตรวจสอบได้แล้วก็ตัวนี้เลยคานข้างหน้าหม้อน้ำเขาจะตีตามาทั้งสองฝั่งเลยนะของโตโยต้ามาตัวใหม่จะไม่มีบอกงี้แล้วแล้วก็ฝากระโปรงเขาตีตามามาเหมือนกันนะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับตัวโตโยต้านะครับนะแล้วก็มีลูกศรชี้บอกครับนะสำหรับ ใส่จุดยึดจุดอะไรแล้วก็หัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบนะเห็นไหมเอ่ยเนี่ย คมกริบนะทั้งบนและล่างเลยสันข้างสันเหลี่ยมครับนะคานข้างคานหน้าหม้อน้ำครับนะไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะครับก็ในส่วนของตัวนี้นะครับหัวน็อตอีกฝั่งหนึ่งก็สีสวยครับการเก็บท่อของเหลวท่อสายไฟต่างๆจุด mark จากโรงงานอยู่ครบปกติครับแล้วก็ตัวเครื่องครับรอยน้ำมันเยิ้มไม่มีนะครับตัวนี้บอกเลยว่าประเก็นอยู่ในสภาพดีแล้วก็ตัวไดสตาร์ทครับเห็นยันทองแดงนะครับคราบเขม่าของแปรงถ่านไม่มีแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องนะครับ อ่าก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนไม่เคยทำอะไรแน่นอนนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ใครอยากได้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับนะสำหรับตัว New Yaris ครับนะ เอ ที หนึ่งจุดสอง นะก็สีสวยคันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับเลขไมล์แค่ สองหมื่นห้าพัน เองครับกับราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ด้วยผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย แปดพัน ประมาณนี้ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ สำหรับใครที่อยากได้ก็ติดต่อมานะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยแบบนี้วันนี้แมนน้อยก็ขอลาไปก่อนครับนะสวัสดีครับ